เสกโลโซเดือดลั่น ห้า ข้อ หลังโดน FC ทำลายความตั้งใจ เฟซบุ๊ก เสกโลโซของเสกโลโซ นักร้องดังออกมาโพสต์ข้อความ สืบเนื่องจากมีแฟนคลับบางคนนำกีตาร์และเสื้อยืดมาขอลายเซ็นศิลปินโลโซ พี่เสก พี่ใหญ่ พี่กลาง แล้วเอาไปจำหน่ายใน เฟซบุ๊ก ตั้งราคาสูงเพื่อทำกำไร เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นการกระทำที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เป็นการทำลายความตั้งใจของศิลปินที่ต้องการจะมอบลายเซ็นไว้เพื่อเป็นที่ระลึก แต่กลับถูกแฟนคลับบางคนนำไปทำการค้า หากำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และปิดช่องว่างการกระทำดังกล่าว ทางผู้ดูแลศิลปินโลโซ และเสกโลโซ จึงขอวางระเบียบปฏิบัติดังต่อไปนี้ การถ่ายรูปและขอลายเซ็นพี่เสกโลโซ หนึ่ง เจ้าของงานไม่เกินห้ารูป สอง แขก วี ไอ พี ไม่เกินสามคน สาม แฟนคลับไม่เกินสองคน สี่ งดแจกลายเซ็นแฟนคลับในทุกกรณี จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ห้า ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่รับรองของศิลปินโดยเด็ดขาด ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ และนี่ก็ถือเป็นกฎเหล็กห้าข้อที่เสกโลโซได้ออกมาตั้งไว้นะคะ